ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี ขึ้นปุ๋ยคนไทยใช่ใครอื่น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พบกับข่าวเกษตรแนวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมคมสัน เอส เค นะครับ ก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาพื้นเมืองนะครับ เราเป็นคนเหนือเนาะสวัสดีนะครับพี่น้องทั่วประเทศนะครับ และพี่น้องเจ้าเหนือเฮานะครับ วันนี้เฮามาป้าครับ พื้นที่เกษตรนะครับแหมอันหนึ่งครับก็คือข้าวนะครับ นี่คือข้าวนาปัง
ไม่ต้อง
นะครับ
โอเคเขาเห็นหมดแล้ว
เราเปลี่ยนจะได้มาจะได้นะครับ เดี๋ยวเฮามาป้ากับเกษตรกรนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวเก่าครับว่าที่จะได้อยู่บ้านไหนนะครับ ผม
อ๋อนี่ลุงชื่นครับ
ครับ
อยู่บ้านสีถ้อย
ครับ
ครับสีถ้อยทำนาแปลงนี่มาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วครับ
อยู่สีถ้อยนะครับเนาะ
ครับใช้เวลาอยู่กับทุ่งนาแปลงนี้ประมาณห้าสิบกว่าปีครับ
ครับครับโอ้
ปีละสองครั้งสองครั้ง
โด ครับ
ครับ
แล้วโดยตำแหน่งพี่ชื่นเป็นอะไรครับทางด้านการเกษตรครับผม
ผมเป็นรองประธาน กรรมการเมืองฝายซึ่งดูแลด้วยกันห้าตำบลกับหนึ่งเทศบาลครับมีประชากรประมาณ พันสี่ร้อยครอบครัวจำนวนพื้นที่นาประมาณ
อืม
สี่พันห้าร้อย ไร่
ครับ
เดี๋ยวนี้รักษาการประธานเพราะประธานเสียชีวิตไป
อืมเป็นรักษาการครับนั่นก็เป็นประธานแล้วครับเนาะ
ครับ ครับครับ
ครับ
ก็ก็ก็คิดว่าคิดว่านะครับ
ครับครับ
นะครับ
เออครับ อีตอนนี้คือเนี่ยนาครับเนาะเนี่ยนานี่นาปังนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น
ครับก็ ใจครับอ่า เอส เค นี่ครับ
ครับ
ได้หู้จักจะได้ครับ
อ๋อตอนแรกก็ยายแก้วเป็นผ่านมาครับยายแก้วเป็นผ่านมาไปก็ชวนนะว่าผมขอเออเจ้าเจ้าขอสาธิตแปลงเนี่ยสักสักไร่หนึ่งสักบิ้งหนึ่งได้หรือเปล่าอยากจะเอาปุ๋ยตัวนี้มาลอง
ครับ อืม ครับ
แล้วผมก็บอกกับยายแก้วว่า ถ้าแน่จริงลงหมดแปลงเลย
อื
ลงหมดแปลงเนี่ยแปลงประมาณหกเจ็ดไร่นี่ครับ
ม เกิดการท้าทายกันขึ้นมาครับเนาะ
ครับเท่าไหร่ครับแล้วผมก็บอกกับเพื่อนว่าถ้ามันดี ลุย
ครับ
แต่ถ้ามันบ่ดีเลิก
อ๋อ
ยื่นคำขาดกับตรงนี้ครับเลิก
โอ้ดี
ไม่ต้องคุยกันต่อไป
ครับครับ
ครับ
และแกก็กล้ารับคำท้าครับ
ครับ ครับแล้วแกก็ยืนยันเอ้า
อืม
ถ้าแกบอกว่า
อืม
ย้ายขอแค่เจ็ดวัน
ครับ
ผมบอกผมแถมให้อีกสามวันเป็นสิบวัน
อืม
ถ้าบัดนี้เลิกกันได้ทั้งสิ้น
ครับ
สำหรับปุ๋ยตัวนี้
ครับ
พอเขาใส่ไปเขาปลูกวันที่สามแปด
ครับ
วันที่สามสามสิบเขาผล ผลดีได้หำสี่วันมันเริ่มเปลี่ยนแปลงครับเข้าตัวเนี้ยื
อ ม
มันเขียวขึ้นมาทันตาเลย เขียวแล้วพอแปลงตรงโน้นนะครับ
ครับ
เขาดำวันที่ สาวสี่
ครับ
เพราะหลังจากมาของเขาเนี่ยจะเหลืองไปประมาณสองสามอาทิตย์
อืม
เหลืองไปแล้วเจ้าของนาเป็นบอกว่า เข้าของลุงเชิญเนี่ย
ครับ
ต้องใส่ปุ๋ยแน่นอนเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะอยู่ในแปลงกาเขาห้ามใส่ถ้าถ้าถ้าเข้าดำนารถเนี่ยห้ามใส่ถ้าใส่จะยุบ
ครับ อ
พือเขาบ่ใส่เนี่ยเข้ามันก็ดีวันดีขึ้นขึ้น
ม
แล้วผมก็คุยกับแม่บ้านว่าผมเอาปุ๋ย เอส เค ตัวเนี้ยมาลอง
ครับ
แล้วแม่บ้านบอกว่าทำไมยังกล้าลุยถึงหมดแปลง ทำไมกล้าเสี่ยง
ครับ
ผมบอกกับแม่บ้านว่าถ้าดีสิบวันถ้าบดีเลิกกันเลิกกันแค่นี้ว่าสิบวันเขาตามทันอยู่
อ่า ครับครับ
มันบ่สายเกินไปสำหรับเขา
ครับครับถือว่าเป็นตัวใหม่เขาก็อยากล้อเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับเป็นตัวใหม่ ครับอยากร้องอยาก
หันโฆษณาในทีวีก็ว่ามันดีแต่มันได้เนาะ
ครับ ครับผมขอดูในทีวีนะช่อง
อ่า
อะไรนะหนึ่งเออเออหนึ่งสองสองหนึ่งสองสามโมเนี่ยเออโมเนี่ยผมก็ดูว่าเอออันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาต้องต้องต้องลอง
ไอไอทีวี อ่าครับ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  ครับ
เพราะแปลงที่ดินแปลงเนี่ยมีปุ๋ย ชินจันทาเขาก็มาทดสอบมีปุ๋ยอย่างอื่นมาทดสอบ
อืมครับหลายอย่างนะครับเนาะ
ครับทดสอบทุกปีมาทุก
ทุกปีครับ เพราะว่า
ครับ
ปีครับ
เป็นแปลงติดถนน
ครับ เพราะแปลงเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับ
ปกติผมจะใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยปุ๋ยเม็ดปุ๋ยสิบหกสาวปุ๋ยยูเรียนะ
อืมเธอไม่ต้อง
ครับ
ไร่ละ
ทำให้มันเป็นธรรมชาติ
หนึ่งกระสอบถึงสองกระสอบ
อืม
อืม
ใส่ปุ๋ยนะหนึ่งถึงสอง
ต่อหนึ่งไร่ครับ
ต่อหนึ่งไร่
โอ้หนักนะครับ
พอผมมาทำตัวเนี้ยครับสิบไร่ผมใช้ปุ๋ยแค่สามกระสอบนั่นเอง
สาม
โอ้
สิบไร่
กระสอบนะครับ
สามกระสอบเอง
ครับปกติจะต้องถึงสาวกับซอบไปครับเนาะ
ครับ ถึงครับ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 
ดู ลดนะครับลดลงนะครับ
ครับ ครับถึงแค่นี้
เราเลยมาใจตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแค่
ครับ ครับ ครับ
แล้วเอาถามได้แต่ในว่าใจไปกี่ขวดครับ
ผมใช้ประมาณบ่เกินสองขวดครับ
อ่าสองสองขวดนะครับแต่ลดปุ๋ยได้เป็น
ขวดเออเอา
สิบกว่าแกนนะครับน้อง
อ่า
ลด
ครับเป็น
พี่น้องครับ
ปุ๋ยไปหมื่นกว่าบาทครับ
ครับเป็นผมบอกให้
ครับ
หมื่นกว่าบาท
ให้ยายแก้วบอกว่าผมเตรียมเงินค่าปุ๋ยไว้หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาท
อ๋อ
สำหรับยกแรกใช่ไหมครับ
พอ อ่าพอดีผมมาใช้วันนี้ผมไม่ได้จ่ายเงินหมื่นนั้นเลย
ดู
มันได้จ่ายผมก็มาจ่ายตัวเนี้ย
เออ
มันได้ไม่ได้รอคุยนะครับเพราะว่านี่คือผลของที่มัน
ครับครับก็
เห็นได้ชัดเจนครับ
ถือว่าถือว่าเห็นกับตานะครับน้องบางครั้งเนี่ยเขาอู้กำปากเป็นบะเจียนะครับ
ครับ ครับ
เขาหันแล้วผมก็หันกับตานะครับว่ามันมันก็แตกต่างแล้วก็มันเราได้ได้ได้ถามครับได้ถามครับผมรู้มาแล้วว่ามัน
ครับ ได้ผลที่ ครับ
คือเปลี่ยนแปลงได้หัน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 เร็วขึ้นนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้
ครับครับครับ
ก็คือเก็บเกี่ยวก็น่าจะเร็วขึ้น
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าแปลงข้างๆเนี่ยถ้าสังเกตเห็นว่า
ครับ
เราเปรียบเทียบเห็นหลายๆแปลงเนี่ยก็คือว่าเนี่ยต้องเก็บเกี่ยวก่อนแล้ว
ครับ
นะครับ
ปกติผมจะเกี่ยวประมาณสิ้นเดือนนี่ครับ
ครับ
ผมบอกครับสมยศบอกว่าผมจะเกี่ยวสิ้นเดือนนี่
อืม
พอดีวันนี้วันที่สิบสิบห้าเนาะ
สิบห้าครับ
สิบห้า พวกเจ้าของโรงสีที่เขามาพิสูจน์ว่าเขาบอกเกี่ยวได้เลยถ้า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 ซุกจริงกว่านี้น้ำหนักจะหายไป
อืมครับ อ่า
ว่าถ้าคุณซื้อผมผมเกี่ยวเลย
ครับ
เกี่ยวเลยแต่ลงว่าที่แรกจะเกี่ยววันนี้ก็เลยรอโครงการของหน่วยงานของเขาเนี่ยเข้ามา
ครับ ครับ
ก็เลยกลายเป็นพรุ่งนี้ครับ
ก็ถือว่าครับก็ถือว่ามามามาพิสูจน์แล้วก็มามาบอกตอกย้ำให้พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮานะครับว่า
ครับ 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 ครับ
ใจครับนาเข้าเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ครับใช่ได้ใช่ได้ครับตรงนี้ได้ครับใช่ได้ครับได้ครับ
เนาะจะได้แล้วครับ คือผ่านละเนาะ
ครับครับถ้าตาม
แต่ถ้าฟังจากปากลุงเชื่อเลยว่าผ่านละ
ครับถ้าตามตามใจผมสอบผ่านครับ
นะครับเนาะ ครับครับ
ครับผมก็
อ่าถามให้หน่อยครับว่าใจพ่นเนี่ยในฤดูกาลเนี่ยครับกี่ครั้งครับ
ครับ ผมปกติเป็นข้างบนสามข้างครับ
ครับ
สามข้างคือว่าหลังจากปักดำสามสี่วันแล้วก็ก่อนก่อนตั้งท้องอีกข้างหนึ่งแล้วก็
ครับ
หลังเออหลังจากสลัดดอกแล้วอีกข้างหนึ่งสลัดข้างหนึ่ง
อืมครับ
เขาถือว่าใจได้ผมก็อ่ะลองดู มีหลายคนบอกผมว่าทำไมกล้าเสี่ยงขนาดนี้
ครับครับครับ
ผมบอกว่าก็เป็นอย่างเพราะว่าถ้าเขาบ่าบ่ใจบ่ถึงเนี่ย
ครับ
มันก็มีโอกาสพลาดได้เป็นช่วงแต่ถ้าล่มล่มเป็นช่วงเลย
อืม ครับครับ
ผมบอกนี่นะถ้าล่มล่มมุดฤดูเลย
ครับ
นี่เขาก็บอกว่ามาถึงวันนี้นะผมพอใจครับ
อืม
ผมบอกครับสมยศบอกครับยายแก้วบอกว่า
ครับ ครับ
ถ้าผมได้เท่าเดิม ได้ได้เงินได้เท่าเดิมนะ
ครับ
ผมพอใจเพราะผมได้เงินค่าปุ๋ยเป็นหมื่น
ใช่ใช่ใช่
ครับถ้าผมไม่มากกว่าเดิมนั่นอ่ะคือเป็นเป็นผลที่ผมต้องใจใจถึงมัน
ครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นหลักคิดที่บ้านเราจะต้องน่าจะคิดด้วยนะครับเพราะว่า
ใจสู้กับมัน ครับ
ครับน่าคิดตาม
เราจะได้ลดลดต้นทุนครับ
ครับลดจริงๆครับลดแต่
นะต่อ ต่อไปต่อไปมันจะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จครับว่า
ครับ
ต้องคิดถึงต้นทุนครับ
ครับครับ
กำไรมันอาจจะได้น้อยแต่ต้นทุนเขาลดลงเยอะครับเนาะ
ครับ ครับครับครับเป็นหมื่นครับเป็นหมื่นเนี่ย
ครับจำจำคำอู้ของปอมันไว้แล้วก็เขาก็จะได้พัฒนาแล้วก็จะได้ปรับปรุงบางคนก็ที่น้อยแต่ว่าใจทุนน้อยก็มันก็จะลดไปตามนั้นนะครับเนาะ
ลดแน่นอนครับ ครับ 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 ครับปุ๋ยตัวนี้ช่วยได้ดีครับถ้าหากว่าถ้าว่าถ้าช่วยได้บดีผลงานมันคงออกมาใช่อีกครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
พูดถึงผลงานนะครับ
ครับ
พี่ชื่นครับผมรบกวนพี่ชื่นลองลองดูที่ข้าวเราหน่อยว่า
ครับ
ความน่าประทับใจที่พี่ให้อ่ะ
อืมอืมอืม
ครับ
ให้จากตรงไหนของมันคือมันทำให้ เอ่อเม็ดข้าวเป็นยังไงพวกโรคพืชอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
อ่า แล้วแมลงอ่า
ครับถ้าถ้าจะถาม
ครับผม
ถามตรงนี้นะครับ
ครับ
รวงมันขึ้นมาเสมอกันนะครับเสมอกันทั้งทั้งแม่ทั้งลูกครับ
ครับครับ อืม
ขึ้นมาเสมอกันแล้วก็รวงมันก็ใหญ่เท่าๆกัน
ครับ
ทำให้ใบธงมันเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บ
นะ
บ่ค่อยมีตัวใด
ครับครับ
ถ้าเป็นเข้าอย่างอื่นน่ะจะเห็นข้างๆนะครับเขาไม่ได้โจมตีเขาเนาะแต่โรคของเขานี่เกิดขึ้นบ่อยแต่ผมไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเพียงกระโดดแม้แต่ขวดเดียวครับ
อืมครับครับ อืม โอ้
ไม่ได้พ่นแม้แต่นิดเดียวครับ
ครับ
อันก็แสดงว่าเขาลดต้นทุนก็คือบ่ได้ใจยาฆ่าแมลงใจยานี่ละเนาะอ่ามันหายไปแหมละ
ครับ ครับไม่ได้ใจครับ ครับครับครับ ครับครับมันนี่ตา
คือนั่นคือต้นทุนก็นี่ละบ่ได้เพิ่มมาละ
ครับครับครับ
เออลดไปละ
เขาเขาบ่ต้องเอาสุขภาพเขาไปเสี่ยงครับสารเคมี
อืมถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนี้สำคัญที่สุด
กับโรคภัยไข้เจ็บตัวเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
และโรคไม่คอรวงผมก็ไม่ได้พ่นเลยครับ
อืม
ปกติผมต้องมดยาประมาณสองขวด
ครับ
แล้วก็พ่นเดินเองพ่นเองอ่ะถ้าคนอื่นทำก็บรจุใจ ต้องทำเองทำให้จนจนประทับใจแต่พอหน้าวันเนี่ยผมบอกแล้วว่าสุขภาพของผมเนี่ย
ได้ละ
ดีขึ้นมานักนักคือผมต้องไปทุ่มร่างกายแล้วทุ่มกับโชคตัวครับสาร
ครับ
ยาฆ่าแมลง
เคมีตัวนี้ยาฆ่าแมลงตัวนี้
เราเราเรามาหันเข้ากับสุขภาพใจกันดีครับ
พอใจครับพอใจครับผมยังคิดว่าผมจะเอาเม็ดเข้ารวงเข้าเนี่ยเป็นนับดูแข่งกับติเปิลไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาเนี่ยครับ
<laughs> ครับเนาะ ครับ
นะครับ
ครับ
ปีนี้คิดว่า
ก็
เมื่อกี้ที่พี่ชื่นพูดบอกว่า ถ้าเกิดว่ามันเสมอกัน
ครับ
ก็ยังถือว่ากำไรแล้วเพราะเราประหยัดปุ๋ย
ครับครับ ครับครับ
แต่คร่าวๆเท่าที่ดูผลผลิตด้วยสายตาคร่าวๆแล้วครับห้าสิบกว่าปี
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ประสบการณ์นะครับห้าสิบกว่าปี
ใช่ใช่ใช่
ครับ
พี่ชื่นคิดว่าน่าจะได้มากกว่าเดิมไหม
น่าจะมาครับ
อันนี้ขอถามกันตรงๆเลย
น่าจะมาครับเพราะผมสังเกตแล้วรวงเขาเนี่ยมันอยู่เสมอทั้งแม่ทั้งลูกครับมันขึ้นมา
อืม
ปกติมันจะลูกลูกมันจะต่ำต่ำกว่าแม่นะครับ
ครับ
ครับครับ
และการซุกลูกจะซุกจ้ากว่าแม่
อ
การ
ื
อืม
ซุกของเม็ดเขาหนาจ้ากว่าครับ
ม
ครับผม
แต่เนี่ยมาแสดงว่ามันเสมอมันขึ้นมาเท่าเทียมกัน
ครับ
ถ้าจะมูมองไปดูดูทั่วแปลงนานะครับ
ครับ
ถ้าแท้จะไปเห็นข้าวเขียวเลย มีแต่เข้าซุกเสมอกัน
อืม
ถ้าเขาสาดปุ๋ยเม็ดเนี่ยพังพังพังเนี่ย
ครับ
ถ้าตกหนักมันก็เขียวตกน้อยมันก็เหลือง
อ๋อได้ได้ได้
กินไม่ทั่วถึง
แต่นี่ เออแต่นี่ถ้าเขาสาดเป็นละอองไปเนี่ย
มันมัน
มัน
มันได้เท่ากัน
มันแบบ เออมันเสมอกันมันแบบมีไปตรงนี้บ่ได้กินตรงนี้กินนักเกินไปมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็อันนี้ก็สรุปนะครับว่า เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับคือคืออาหารทางใบเนาะ
ครับ ครับใช่ครับ
ปุ๊บได้กินเลย
ได้เลยทันทีเลยครับ
เนาะ ถ้าถ้าว่าปุ๋ยเม็ดก็ยังว่านะมันก็ได้กินเหมือนกันแต่ได้กินน้อย
ครับ ครับครับ
ถ้าถ้ามีน้ำแหมก็กำนั้นละ
แม่นแม่นแม่นละแม่นแม่นละ
ระเหยไปแหเนาะ ครับก็คือคือพี่น้องกึดนะครับกึดเอาพิจารณาเอาครับว่า
ครับ
ตอนนี้คือได้พิสูจน์นาแปลงนี้ละเปิดยอมรับ
ครับ ครับผมยอมครับว่า
นะครับเนาะเปิดลากก็จะใจต่อไปฮะ
แต่ต่อไปผมผมยังบอกกับสมยศว่าถ้าสมมติสมยศย้ายไปที่อื่นเนี่ยผมจะหาซื้อที่ไหน
ครับ นั่นเนาะนั่นเนาะนะครับเนาะถ้าจะได้
ครับ สมยศบอกกับผมบอกกับผมว่าหายใจเราจะมามีคำว่าลืม
ครับ
อ่าต้องต้องถามถึงตลอดไป
เนี่ยครับ
ถ้าได้ลองใช้ต้องใช้ต่อ
ต่อไป
ครับผม
ครับ
อ่าผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮาก็จะไปไปพอว่ามันจะมีอะไรอย่างที่แปลกตาแปลกใจครับจะคือเปรียบเทียบแค่ง่ายๆก็บ่ได้
ครับ ครับ
บ่ได้โจมตีเพิ่นนะครับแต่ว่า
ครับครับ
คือว่าคือน้าน้าใกล้กันก็เพิ่นก็มีการพูดคุยกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
บางครั้งก็เหมือนกับว่าไอ้ยกเย้าก็เช่าใหญ่กันเล่นๆนะครับธรรมดาครับเจ้าเจ้าน้าก็อีครับ
เออเออเป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดาครับครับ ครับ
ถ้าบ่มีอูกาก็บ่ได้ฮู้จักกัน
แม่นแม่นครับแม่นครับ
เนาะแต่กับนี่ก็ว่าเออเพิ่นก็มาหันละเพิ่นก็
ครับ
เจ้าหน้าเหมือนกันก็เพิ่นก็ยอมรับในระดับหนึ่ง
ครับครับ
แต่ถ้าเมื่อใดปุ๊บบ่พิสูจน์ก็คือ
ครับ
ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้จะเก็บเกี่ยว
ครับเกี่ยวพวกนี้ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทีมงานเปิดมามาเอาข้อมูลถึงกำ
ครับมาเลยครับ
นะครับเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ
มาถ่ายไว้ ครับ
ครับ
อัน
มีมีอยู่ประโยคนึงครับ
ครับ
วันนั้นเอ่อพี่ชื่นมีพูดกับผม
ครับ
บอกว่าจะให้ผมขึ้นคัดเอาท์เลยตรงหน้านา
โอ
ว่าอะไรนะครับ
้
จ่ายแพงกว่าทำไม
อ่า ทำไมถึงจ่ายแพงกว่าทำไม
<laughs> อ่
เออ
ครับผม
า
ใช่ครับ
ในเมื่อของดีราคาถูกนะครับเอสเค
ครับครับ
เก้าเก้าเก้า ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ช่วยประหยัด โอ้โหมากมาย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นขอถามเกษตรกรทุกคนเลยว่าคุณจะจ่ายแพงกว่าทำไมครับ
ครับ
ครับ
คำพูดประโยคนี้จากพี่ชื่นนะครับ
ครับ
ครับครับครับ
โอเคครับ
ครับผม
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ขอเชิญนะครับ
ครับครับ
แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรมาเขานะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับว่า
ครับ
สินค้าตัวนี้ได้พิสูจน์แล้วนะครับ ว่าใจกับ พืชผลทางการเกษตรดีขนาดไหนนะครับเนาะโอกาสหน้านะครับปะกันไหมนะครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณ